วัฒนธรรมสัมพันธ์ ผู้ล้มเหลว หลับหูหลับตายึดถือความเชื่อใดความเชื่อหนึ่งเท่านั้น และมักต่อต้านคนต่างความเชื่อ ซึ่งมีอยู่ทั่วโลก จึงมีชีวิตที่อึดอัด และไม่สมหวังตั้งแต่ต้นจนตาย ผู้ประสบความสำเร็จแม้ส่วนใหญ่ จะเป็นคนมีแนวคิดสมัยใหม่ แต่ก็เคารพวัฒนธรรมอย่างดี และมีธรรมปฏิบัติในชีวิตจริง โดยไม่ดูหมิ่นความเชื่อใดๆเลย ผู้บริสุทธิ์หลุดพ้น เป็นพวกอากาลิโก พ้นแล้วจากกาลเวลา ไม่ยึดถือหรือสนับสนุนสิ่งใด เพราะเหตุแห่งความเก่าหรือความใหม่ แต่เพราะคุณค่าแท้ที่สิ่งนั้นมีอยู่จริง